กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนนะครับ มากรีดยางเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กรีดสองสวนนะครับ สวนเล็ก กับสวนใหญ่ แต่กรีดสวนใหญ่เสร็จแล้วนะครับ กรีดสวนใหญ่เสร็จแล้วก็มาต่อสวนเล็กนะครับ นี่ครับหน้ายางนะครับ ขนาด ไม่กดนะครับเนี่ย ยังเบียด แก่นไม้เลยนะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงแก่นนะครับ เห็นเป็นบางๆนะครับ ยังไม่เข้านะครับเนี่ย ก็จะมาแนะนำนะครับนะครับ ถ้าเรากดแรงนะครับ เปลือก ยางของเรานะครับ เปลือกบางๆเนี่ยนะครับ ถ้าเรากดแรงมันจะช้ำนะครับ มันจะดำนะครับ เราไม่ต้องกดนะครับ ต้องกดมีดนะครับ วางลงเอ้ยวางลงแล้วก็ตุกเลยนะครับ มีดต้องคมด้วยนะครับ อันนี้คือ ถ้าเรากรีดช้านะครับ ถ้ายางมันออกเร็วนะครับ ถ้าเรากรีดช้ามันจะเลอะนะครับ หน้าก็จะ เลอะ ก็จะดำนะครับ ถ้าเรากระตุกเร็วนะครับ หน้ามันก็จะไม่เลอะนะครับ หน้าจะไม่ดำนะครับ ครับ เช้านี้ก็เป็นมีดที่หกแล้วนะครับ หกเช้าหกมีดนะครับ เอ่อ การเช็ดมีดก็สำคัญนะครับ ก็ มีประโยชน์นะครับ ป้องกัน เอ่อ การ ติดต่อการ ตายนึ่งนะครับ กรีดเสร็จก็ควร เช็ด นะครับ เช็ดทุกครั้งที่กรีดทุกต้นนะครับ ก็ดีนะครับ ถ้าใครเช็ดนะครับ นะครับ กรีดช้ามันจะเลอะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง กระตุกเร็วๆนะครับ ถ้าน้ำยางออกเยอะนะครับ ออกเยอะออกเร็วนะครับ เราต้องกระตุกเร็วๆนะครับ ไม่งั้นหน้ายางของเราก็จะ ดำ เลอะนะครับ ก็จะช้ำนะครับ กระตุกเร็วๆเลยนะครับ นี่นะครับขนาดกระตุกเร็วนะครับยัง เลอะเลยนะครับ สัน สันของมีดนะครับ ควรยก อย่าให้มันแนบกับร่องที่กรีดนะครับ นะครับขนาดนี้ยังขนาดยกนะครับยัง โดนเลยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าน้ำยางมันออกเร็วนะครับ ดูครับ กล้องอาจจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ ดูครับ ยาง ยางก็จะ ปะปนคละกันไปนะครับ มีทั้งหกร้อยแล้วก็สองห้าหนึ่งนะครับต้นนี้เป็นสองห้าหนึ่งนะครับ สองห้าหนึ่งเปลือกจะบางมากครับ เป็นหวัด ก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วย กรีดมือเดียวนะครับอาจจะดูลำบากหน่อยนะครับ กล้องอาจจะไม่ตรง นะครับ มีหลุดมานะครับ ครับ ปักลงแล้วก็ ตวัดมาเลยนะ กระตุกมาเลยกระตุกมาเรื่อยๆนะครับ ครับก็ เลอะนะครับถ้าเรากรีดช้านะครับ อันนี้เป็นการกรีดมือเดียวนะครับ กรีดมือเดียวจะช้าหน่อยนะครับ ปักลงนะครับ กระตุกมาเลยนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับ วางลงตรง หัวชักล่องนะครับ แล้วก็ตวัดอย่างนี้นะครับ ตวัดออกมานะครับ แล้วก็กระตุกไปเลยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกดนะครับ ไม่ต้องกดมีดเลยนะครับ เพราะว่าหน้าเขาจะช้ำแน่นอนถ้าเรากดแรงนะครับ กดเบาๆก็ได้ครับ ไม่กดก็ดีครับ วางลงเลยนะครับ กระตุกมาเลยนะครับ มีดต้องคมนะครับ ถ้ามีดไม่คมเราก็ต้องกดมีดแน่นอนนะครับ ถ้ามีดเราคมเราจะได้ไม่กดมีดเลยนะครับ นะครับ วางลงไปเลยครับ ตรงหัวชักล่องนะครับ ครับ กระตุกมานะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็สั่นกระดิ่งมารัวๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ